ความเตือนที่นี่มีความหยาบคายจงใช้วิจารณญาณแห่งการรับชมนะคะ ครับสวัสดีนะครับคุณ SC7 มันนี่ในเกม Free Fire นะครับเล่นผมบอกว่าให้เล่น Free Fire หน่อยวันนี้นำมาเลยกันเลยนะครับสัตว์เลี้ยงนี้นะครับผมสุ่มมาได้เฉยเลย สุดยอดเลยแถมได้ skin นี้ไม่พอแถมได้ตัวมันอีกโอ้โหสุดยอด อันนั้นก็ก่อนที่มาเริ่มสุ่มแป๊บนึงขอสุ่มหน่อย สัตว์เลี้ยง เรือเชี่ย โอเคเราเล่นโหมดหัวโตแล้วกันนะเฮ้ยไม่ใช่หัวโตใส่เดี่ยว โอ้ห้องนานตรงมา ถ้างั้นผมขอตัดแล้วกัน โอเคเข้าอยู่ในเกมเข้าอยู่ในโหมดใส่เดี่ยวได้แล้วนะครับ โอเค ใส่เดี่ยวพร้อมนะครับ ทีมเราเป็นสีแดงนะครับ หวังว่านะ โอ้โหมึงมาข้างบน อีสุทีห้ามไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยยิงจริงๆมาเยอะเกินไปไหมอย่ามาเยอะเกินไปไหม โอเค ขอบคุณสัตว์เลี้ยงผมอะครับผม นี่ดีครับรอแป้เลยล่ะ ขอบคุณสัตว์เลี้ยงเหลือเกินให้วันนี้เจ็ดหน่อยโอ้ยเขาเป็นคุณหลุดเลือกโอ้โห เดี๋ยวดาบกันนะ ผมฟันเนี่ยนะ โอเค ดีนะไม่ใช่ของคิยาไก่มาเสือกใส่เดียวกูดิ เสือกใส่เดียวกูดิฮะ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  เอา ต้องสู้กันนะเอ้ย วิ่งได้จับใช่ไหม โอ้ยโอ้โห ที่โกมินอยู่ในโลก นี่หัวแตก โคตรร้ายว่ะ เอามือจอนทบทำไมวะ กูเอามาตาชั่วเขาไว้อะ อย่างไรก็ชนะได้จะนะวะ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ลืมไปวิเมวอนี่นะ วางไว้ก่อน ผมรู้สึกว่ามันดูดแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ได้เปลืองดูดเหลือเกินนั่นมันเนี่ย ช่างเถอะดีกว่าที่จะไม่มีนะ เอา เสือกฟังไอ้วอกู ขับเตือนอีกแล้ว เราไม่ใช่ผมนะ ไอ้ศัตรูนู่นโอ้โหมึง สู้ไหวไหมเนี่ย หัวแตก ก็มันจะชนะได้ไงมัน KFK เนี่ย เดี๋ยวผมพูดว่า KFC ได้ไงฮะ พูดปุ๊บหิวเลยนะเนี่ย โอเค กดน้องหยองนี่แหละ โอ้โห ครับ ยิงสุกยิงห้าก่อนขอยิงขอยิงนี่แหละ เออจริงสิไอ้วอก เป็นไงล่ะครับไม่ได้แอมผมหรอก แต่ดูเลือดดิโอ้โห นี่ไม่ใช่เหรอนะ
มือตัน นั่นอะไร
ถ่ายคลิปอยู่ไหม
ยังไงก็ต้องปิดนะลูกนะไม่ใช่ว่าเปิด
โอเค ครับ โอ้โหไอวอไอวอสวยมากสวยมากไอวอสวยมาก <laughs> ตัวนึงตก อ้าวคุณเป็นผู้ถูกเลือก ทำเพื่อนกูเหรอ โอ้ยโอ้ย ถ้าตายโคตรสวย สวยกับผีดิโอเค โอเคมีคนก็ใกล้เคียงกันนะเนี่ยเช่นแหลกๆโอเค Free Fire ไว้อยู่ครับแต่เขาแอนตี้ใช้ได้แหละ สวัสดี โอ้โห เอาสปืนสกามายิงใส่ฉันเดียนะ <laughs> ดูจริงว่ะ ยืนเคฟพี่ทำไมครับ เอา มาทำคนเดียวเหรอ เดี๋ยวสิก่อนโอเค
เราจะเริ่มจาก
เอ้ยโอ้ยโอ้โห ยังไม่ทันทั้งตัวเลย <coughs> เดินนำหน้าเลยนะมึง
ประมาณ3 ช้อน
ถ้าขอขึ้นคำเตือนก่อนเริ่มคลิปกันนะครับ เอา มีเสียงเลย หมายเลข2เป็นผู้เลือก
ต่อเนื้อ1 กิโลนะครับ
ให้มันใส่เดียว
สัดส่วนจะได้
24 ต่อ 24ว่ะ
น้ำมันงานี่ประมาณ3 ช้อน
โอ้ย
ซอสมะเขือเทศ3 ช้อนเช่นกันนะ
กล้าเดียวนี่ไงเอาลูกซองมายิงใส่เฮียกลาง
ผงพะโล้อันนี้เพิ่มความหอม นะประมาณ
ดีก่อนนะครับรอแปะเลยล่ะ
ช้อนชาพอน้ำตาลทราย
ฉันนำสูสักสีอยู่
น้ำตาลทราย3 ช้อนโต๊ะเช่นกัน
โอเค
เพิ่มความหวานหวานนัวกับหวานแรงครับอันนี้เกลือเพิ่มความเค็มให้มันดี
ใครจะชนะไหมเนี่ย
ช้อนชาเดียวครับ
แม่งของตัวมึงเสียวยืนเชียร์
แสบแสบแดงประมาณช้อนเดียวครับผมอันนี้ก็คือตัวเนื้อพอได้
ที่เราจิ้มไปแล้ว
ใช่ฮะเราหมักเลย
ยังชนะ
นวดให้เข้านวดให้เนื้อให้เข้า ให้นุ่ม
เราได้เปรียบอยู่นะ
หมักไว้2 ชั่วโมง
นิดหน่อย โอ้โหดูเวลาดิเอ้ย ใครจะชนะเนี่ยใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ย
เราก็ตุ๋น
เมื่อกี้เอาฟามายิงใส่ฉันเหรอ
น้ำที่หมักลงให้หมดแล้วก็ น้ำปลาใส่ลงไป
ให้ท่วมเนื้อ
ให้ท่วมเนื้อเลยแล้วก็ใส่ยาจีนหน่อยโป๊ยกั๊ก ตัวซินนามอนตัว
บูยา นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แล้วก็น้ำตุ๋นเมื่อกี้
โอเคครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดสตีนนะถ้าใครชอบพี่ดีลืมกดไลค์เป็นกำลังใจถ้าคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมพาผมเลย Q&A ล่ะ
ว่าถ้าพอดีแล้วใส่
บ๊ายบาย